ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูตู้ พี วี ซี นะคะ โชว์เค้กวางบนเคาน์เตอร์นะคะ รุ่นที่น่ารักที่สุดนะคะ แล้วก็ขายดีที่สุดในร้านเลยนะคะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ แล้วเราก็จะมาลองแช่เค้กครึ่งปอนด์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสินค้าทั้งสองใบนี้นะคะ สินค้าขายดีที่สุดของร้านเรากันเลยค่ะ ค่ะและถ้าลูกค้านะคะที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ สนใจตู้ พี วี ซี นะคะโชว์เค้กนะคะ ทั้งสีขาวนะคะ ราคา สองหมื่นห้าร้อย บาท แล้วก็สีดำนะคะ ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็สามารถมาดูสินค้าจริงได้เลยนะคะ เรามีหน้าร้านที่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสองนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ พุทธมณฑลสายสาม ที่นนทบุรี แล้วก็กาญจนบุรีร้านมิ่งซินเครื่องเย็นค่ะ หรือว่าโทรสอบถามทางออนไลน์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่สามสี่ เก้าห้าสี่สี่ ค่ะ หรือว่าทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ตัว แอด แล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็กนะคะ M O D E R N C O O L ค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ